ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โดยท่านรัฐมนตรี พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ได้จัดตั้งโครงการสุขาดีมีความสุข โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกโรงเรียนมีห้องน้ำที่มีมาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนดคือ ความสะอาด Clean ความสะดวก Convenient ความสบาย Comfortable สุขลักษณะ Hygiene และความสวยงาม Attractive เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านขุนตื่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต ห้า โดยท่านผู้อำนวยการนายกรองพลพัฒนาศาสตร์กุล ได้ดำเนินการโครงการสุขาดีมีความสุข โดยได้บรรจุโครงการลงในแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุขตลอดปีการศึกษา โดยทางโรงเรียนได้สำรวจสภาพห้องน้ำที่มีสภาพชำรุด สมควรแก่การปรับปรุง และได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำ ด้วยงบประมาณจากรายได้สถานศึกษา โดยการดำเนินการปรับปรุงได้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน สพฐ ที่มีความสะอาด Clean สะดวก Convenient สบาย Comfortable สุขลักษณะ Hygiene และสวยงาม Attractive เพื่อให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้มีห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะและใช้ห้องน้ำอย่างมีความสุข